สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการ Fit to You
Fit to you
Record หรือยัง
เล็กแล้ว
โอเคจบนะคะ ถ่ายต่อนะคะ วันนี้นะคะเรามีเคล็ดลับง่ายๆนะคะ เพื่อสิวใสไร้ริ้วรอย
ไร้ริ้วรอยแต่ก่อนจะมารู้ถึงรายละเอียดเคล็ดลับที่เราบอกกันนี้ไปพบสาระดีๆในช่วงแรกกันก่อนค่ะ
อ่ะ ไปเลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมช่วงนี้พบกับช่วงความรู้สู้โรคภัยพบกับผมสมศักดิ์ล้อมทองจากบริษัท New เค ซี Life Network จำกัด วันนี้ผมจะมาต่อนะครับในเรื่องของสาเหตุของโรคอ้วนนะครับที่ท่านประสบปัญหาอยู่ทุกวันนี้ คือผมสรุปออกมาได้เนี่ยด้วยประเด็นหลักๆอยู่สี่ประเด็นด้วยกัน คือประเด็นแรกก็คือในเรื่องของกรรมพันธุ์นะฮะมีรายงานการวิจัยพบออกมาว่าถ้าพ่อหรือแม่อ้วนทั้งคู่เนี่ยโอกาสที่ลูกจะอ้วนเนี่ยสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าพ่อหรือแม่คนใดคนหนึ่งอ้วนโอกาสที่ลูกจะอ้วนเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เป็นข้อมูลข้อแรกข้อที่สองก็คืออาอาจจะประสบเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บบางบางประการเกี่ยวกับเรื่องต่อมไทรอยด์นะครับโรคโรคที่เกี่ยวกับเรื่องต่อมไทรอยด์จะทำให้ท่านหิวบ่อยขึ้นซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของโรคอ้วนประการที่สามก็คือพฤติกรรมการบริโภค อันนี้สำคัญเลยครับท่านผู้ชมครับปัจจุบันนี้นะครับอย่างที่เราทราบว่าสังคมโลกมันเปลี่ยนไปนะฮะต้องแย่งกันกินแย่งกันอยู่แย่งกันหายใจแย่งกันทำมาหากินนะครับการบริโภคของคนไทยปัจจุบันนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะ นะครับผมอาหารจานด่วนจะเข้ามีบทบาทในชีวิตประจำวันมากขึ้นผักผลไม้คนไทยจะทานน้อยลงเกลือแร่และวิตามินนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยแทบจะไม่เคยสัมผัสนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าปัจจุบันนี้คนไทยคืออชอบทานอะไรที่ง่ายๆ ข้าวขาหมู อาหารที่มีน้ำตาลเจือปนเป็นจำนวนมาก ทานทุเรียน หรือไม่ก็เป็นพวกกาแฟที่ผสมพวก ครีมเทียมพวกนี้จะเป็นสาเหตุของโรคอ้วนทางนั้นเลยนะครับผมประการสุดท้ายก็คือต่อเนื่องมาจากประการที่สามก็คือคนไทยปัจจุบันนี้แทบจะไม่ได้ออกกำลังกายเลย คือเมื่อเราไม่ได้ออกกำลังกายเนี่ยนะฮะไขมันส่วนเกินซึ่งอยู่ตามร่างกายเนี่ยมันก็จะไม่มีการดึงดูดออกมาออกมาใช้ในการทำงาน เมื่อออกไม่มีการออกกำลังกายปุ๊บมันก็ไม่มีการเผาผลาญพลังงาน ไขมันก็จะสะสมอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกายทีนี้เราผมจะมาพูดถึงขบวนการซึ่ง นำไปสู่ปัญหาโรคอ้วนเราผมขอเริ่มกันง่ายๆเลยคือว่าเริ่มจากเราทานอาหารก่อนอย่างที่ท่านผู้ชมทราบนะฮะทุกวันนี้อาหารเราจัดว่าเป็นอาหารอยู่ห้าหมู่ง่ายๆเลยคือที่เราเคยเรียนมาคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันเกลือแร่และวิตามิน คาร์โบไฮเดรตก็ให้ในเรื่องของพลังงาน โปรตีนก็คือซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ไขมันก็คือเป็นพลังงานสำรองใช้ในยามจำเป็น วิตามินและเกลือแร่ก็คือใช้ในการควบคุมอวัยวะต่างๆของร่างกายให้มีการทำงานให้เป็นปกติ เมื่อเราทานอาหารเข้าไปปุ๊บเนี่ย กระบวนการของร่างกายเนี่ยก็จะผ่านการย่อย เมื่อผ่านการย่อยปุ๊บขั้นตอนต่อไปก็คือผ่านการดูดซึม พอดูดซึมแล้วไปไหนดูดซึมแล้วไปแล้วก็คือมันเกิดการเผาผลาญเพื่อเป็นพลังงาน พอเป็นพลังงานปุ๊บส่วนที่เหลือเราไปไหนส่วนที่เหลือตรงนี้แหละครับที่มันจะสะสมไปเป็นไขมันอยู่ตามเอวตามคอต้นแขนต้นขานี่คือสาเหตุของโรคอ้วนนะครับผมท่านของโรคอ้วนทีนี้เรามาดูว่าเอ๊ะและในสมุนไพรของซินวี่นะอาหารเสริมซินวี่เนี่ยมันช่วยในเรื่องนี้ได้ยังไงผมขอเรียนท่านผู้ชม ปูพื้นฐานคร่าวๆก่อนว่าอาหารเสริมซินวี่นะครับจะประกอบไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติล้วนๆ ผลิตจากโรงงานซึ่งได้มาตรฐานได้รับการรับรองจากสถาบันของสิงคโปร์ว่าเป็นโรงงานที่ปลอดภัยสะอาดมีเครื่องหมาย จี เอ็ม พี ผ่านการรับผ่านการรับรองจากองค์การอุตสาหกรรมอาหารและยามีเครื่องหมายฮาลาลพี่น้องชาวมุสลิมทานได้นะครับในส่วนของอาสารประกอบในในในซินวี่นี่นะครับจะมีส่วนประกอบที่สำคัญสำคัญอยู่ห้าชนิดด้วยกันก็คือหนึ่งสารสกัดจากถั่วขาว สอง สารสกัดจากผลส้มแขก สาม สารสกัดจากชาเขียว สี่ ไคโตซานและห้า แอลคาร์นิทีน แอลทาเทตผมขอเริ่มที่สารสกัดจากถั่วขาวเลยแล้วกันนะครับ คือในสารสกัดจากถั่วขาวเนี่ยนะครับจะมีอยู่สารอยู่ตัวหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าฟาซิโอลามีนเจ้าฟาซิโอลามีนนะฮะมันจะไปยับยั้งเอนไซม์อยู่ตัวหนึ่งเขาเรียกว่าเอนไซม์อะไมเลส เอนไซม์อะไมเลสนะครับมันมีหน้าที่ในการเปลี่ยนแป้งหรืออาหารจำพวกคาร์โบไฮเดรตเนี่ยให้เป็นพลังงาน ที่เหลือจากนั้นก็คือสะสมเป็นไขมัน ฟาซิโอลามีนสามารถยับยั้งเอนไซม์อะไมเลสให้ทำงานได้น้อยลงคือหมายความว่าเมื่อเราทานข้าวไปหนึ่งจานเนี่ยนะฮะ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จะนำเอาไปใช้งานอีกหกสิบหก หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็จะขับถ่ายมาเป็นปกติธรรมชาติ เมื่อฟาซิโอลามีนได้ทำงานปุ๊บเนี่ยนะฮะโอกาสที่แป้งหรือคาร์โบไฮเดรตเนี่ยจะเปลี่ยนไปไขมันสะสมเนี่ยก็จะลดน้อยลงไป นะครับส่วนต่อไปก็คือในเรื่องของอ่าสารสกัดจากผลส้มแขกสารสกัดจากผลส้มแขกเนี่ยจะมีประสิทธิภาพอยู่สองอย่างอย่างแรกก็คือจะไปเพิ่มประสิทธิภาพเอนไซม์ตัวหนึ่งที่เรียกว่า carnitine acyltransferase เจ้าตัว carnitine acyltransferase นะฮะมันมีคุณสมบัติในการสลายไขมันสลายไขมันสะสมนี่แหละครับสลายไขมันสะสมไปไหนไปเป็นพลังงานเมื่อไขมันสะสมเนี่ยมันหมดออกจากร่างกายไปเนี่ยร่างกายเราก็จะดูเพรียวขึ้นฟิตขึ้น firm ขึ้นนะครับผมอีกอีกหน้าที่อีกสำคัญอีกประการหนึ่งของอาสารสกัดจากผลส้มแขกก็คือว่ามันจะมีสาร ประกอบอยู่ตัวหนึ่งที่เรียกว่า เอช ซี เอ หรือ hydroxyacetic เจ้า hydroxyacetic เนี่ยครับจะไปยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ตัวหนึ่งก็คือเอนไซม์ เอ ที พี เอนไซม์ เอ ที พี หน้าที่ของมันคืออะไร หน้าที่ของเอนไซม์ เอ ที พี ก็คือเปลี่ยนน้ำตาลกลูโคสเนี่ยที่ได้จากการทานคาร์โบไฮเดรตเนี่ยให้เป็นไขมันสะสม เมื่อตัว เอ ที พี เนี่ยทำงานได้ไม่เต็มที่นั่นนะครับ ไขมันสะสมในร่างกายก็จะลดลง ร่างกายร่างกายเราก็จะดูแข็งแรงขึ้น ดูฟิตขึ้น ดู firm ขึ้น ดูผอมลงนะครับ ส่วนอีกสองตัวที่ผมจะนำเสนอก็คือเรื่องไคโตซาน ไคโตซานท่านผู้ชมอาจจะอย่าเข้าใจผิดนะว่าไคโตซานนี่ส่วนใหญ่เขาใช้ในปุ๋ยใช่ไหม จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคือไคโตซานเนี่ยมันจะเป็นสารสกัดจากเปลือกกุ้ง จากสัตว์ที่เขาเรียกว่าสัตว์กระดองแข็ง ไคโตซานจากเปลือกกุ้งเนี่ยคุณสมบัติที่สำคัญของมันเลยก็คือว่าดักจับไขมันก่อนมีการย่อยในกระเพาะอาหาร เมื่อไขมันมันไม่มีการย่อยมันก็จะขับถ่ายออก โอกาสที่ไขมันเนี่ยจะสะสมทำให้อ้วนเนี่ยก็จะลำบากขึ้น ตัวสุดท้ายนะที่ผมจะนำเสนอก็คือในเรื่องของ L-Carnitine L-Tartrate คือตัวนี้ง่ายๆเลยเปรียบเหมือนรถบรรทุก มีหน้าที่ในการลำเลียงไขมันสะสมไปเผาผลาญเป็นพลังงาน นะครับ เมื่อไขมันสะสมเราถูกเผาผลาญเป็นพลังงานแล้วเนี่ยร่างกายเราก็จะดูดีขึ้นน้ำหนักตัวเราก็จะลดลงนะครับ โอเคครับ ช่วงนี้หมดเวลาครับ พักสักครู่ ช่วงต่อไปพบกับคุณเมจิและสาระดีๆครับ
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีภรรยาหุ่นสวยเป๊ะเวอร์แบบนี้ ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
วันนี้นะคะเราก็มีเคล็ดลับง่ายๆ
ค่ะ
ทำให้คุณผู้ชมนะคะ หน้าใสไร้ไร้สิวไร้ริ้วรอย
ไร้ ไร้ริ้วรอยค่ะ
ไร้ไร้ทุกสิ่งอย่าง
ทุกสิ่งอย่าง
ง่ายมากจริง
ง่ายจริงๆค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าจะปฏิบัติได้
ทำได้ไหมดีกว่า
ไหมนั้นมันมันแล้วแต่บุคคลนะนะคะ มันอาจจะยากสำหรับบางคนด้วย
มันแล้วแต่สไตล์คุณผู้ชมว่าทำได้หรือเปล่านะคะ
ใช่
แรกเลยนะคะ
อย่างแรกเลย
ไม่ควรนอนดึกหรือว่าอดนอน
อ่ะทำกันได้หรือเปล่าทำกันได้หรือเปล่า
ไม่ได้ไง
นั่นไง
จบปะ
มันยากเพราะกว่าละครจะจบก็กี่โมงแล้วล่ะ จะห้าทุ่มแล้วอ่ะ
ถูกต้อง
ใช่ ดูละครแล้วบาง
แล้ว ไม่ไม่ไม่เราติดตามข่าวสารแล้วดูข่าวต่อด้วย
ข่าวดึกอีกนะ
ถูกต้อง
ห้าทุ่ม
แล้วแล้วเราดูซีรีส์ต่อหลังจากนั้นด้วย
ซีรีส์ต่อก็ดึก
เราต้องติดตามเพื่อนๆเราเล่นอย่างนี้
ใช่ พอซีรีส์หลังข่าวปุ๊บมีซีรีส์
เราต้องติดตามข่าววันใหม่ด้วย
และมีข่าวเช้าด้วยอ่ะ
เราเป็นคนแบบติดตามสถานการณ์นะคะ
ปรากฏว่าไม่ต้องนอนแล้ว ถ้าจะแน่นขนาดนี้ไม่ต้องนอนแล้ว ถ้าจะรับข่าวสารตลอดเวลาขนาดนี้
เออเออ พอพอจะนอนปุ๊บติดตามไอจีเพื่อนอีกนะนอนไม่ได้เพราะมันยังอัพอยู่ยังอัพอยู่
ใช่ แล้วเพื่อนเดินทักไลน์มาอีกคุยกันไม่จบอีกไง
อะไรอย่างนั้นพอพอนอนปุ๊บยังไม่ตอบไงโทรเลยคนนี้โทร
ใช่
ไหวไหม
แล้วบางคนก็เขาเรียกว่าหอบงานที่ค้างอยู่จากออฟฟิศกลับมาทำที่บ้านก็ดึกอีก
จริงนะคะอ่านี่ก็คือว่า
อื ม
เรียกว่างดงดนอนดึกไปเลยดีกว่า
ใช่ถ้าอยากหน้าใสไร้ริ้วรอย
นะคะ
ต้องนอนตั้งแต่หัวค่ำเขาเรียกว่าควรนอนตั้งแต่ก่อนสี่ทุ่ม
จริง เหรอ
แล้วร่างกายจะหลั่งสารบางอย่างเขาเรียกว่าสารแบบว่าที่ทำให้เราดูอ่อนกว่าวัยนั่นเอง
ซึ่งลองดูค่ะนะคะ
ร่างกายจะซ่อมแซมโดยตัวของมันเอง โดยธรรมชาติของมันเอง จึงไม่ควรนอนดึกนะคะ
หรือว่าควรดื่มน้ำในปริมาณอ่าอย่างน้อยแปดแก้ว
อย่างน้อยแปดแก้วต่อวัน ทำกันได้ไหม
ก็โอเคกรุณาเปลี่ยนแก้วเรื่อยๆจริงนะคะคุณผู้ชมค่ะ
กินแก้วนี้ไม่ทันหมดก็ไปต่อแก้วใหม่
ถูกต้อง
ให้ครบแปดแก้ว
ฉันนับฉันนับทุกแก้วที่ฉันืทานจริงนะคะ
อ ม
ถูกต้องค่ะทำงั้น <laughs> คือว่าทานน้ำเยอะๆนะคะ
ไม่ใช่ ใช่ค่ะ
อะไรน้ำอะไรก็ทานไปเถอะหรือเปล่า
ทำให้ผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่งน้ำเปล่าน้ำสะอาดต้องเป็นอย่างนี้เลย ผิวจะ
แล้วน้ำอืดแหละไม่นับเลย
น้ำอื่นไม่ได้ ต้องน้ำเปล่าเท่านั้นถ้าคุณ
เริ่มใหม่ตั้งแต่แรก
ถ้าคุณจะจะดื่มน้ำอัดลมอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าน้ำเปล่าต้องให้ได้แปดแก้วต่อวัน
จัดไปจัดไป
ผิวคุณจะดูนุ่มยิ่งหน้าหนาว เราต้องยิ่งดื่มน้ำเยอะๆ
นะคะ
ทำให้ผิวเราชุ่มชื้นไม่แห้งกร้าน
แต่ว่าอันต่อไปเนี้ยเดี๋ยวมีคนสาธิตเขาบอกว่าไม่ควรลืมออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ
ค่ะ ตาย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 
และควรบริหารหน้าด้วยการนวดหรือง่ายๆเลยขยับปากพูดคำว่าอะไรคะป่ะพร้อมพร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมหนึ่งสองสาม
เดี๋ยว ปรึกษาก่อนไหม
ไม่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 เขารีบรายการเขาเร่งนะหนึ่งพร้อมสามสี่
มา R E A O U
ยาวๆ
ทำง่ายๆแค่นี้
ถูกต้องยาวด้วยต้องยาวด้วย
ก็ ไม่ไม่ได้แล้ว เวลารีบ
ไม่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 ช่วงนี้ไม่ดีขอให้ให้สาธิต
ฮะ ฮะไม่รีบ
ถูกหนึ่งเร็วดิอ่าเร็วอ่าเร็ว
เดี๋ยว R E A O U
ควรจะบริหารนะคะอย่างสม่ำเสมอแบบเมื่อกี้เลย
ฉันก็ว่าทำไมเขารีบอ่านข้อนี้ เพราะว่าเขาจะมีของเล่นให้ดิฉันเล่น
<laughs> ถูกต้องเพราะว่าจะทำให้กล้ามเนื้อได้รับการดูแลไม่เหี่ยวย่นไง
อืมทำทั้งวันเลยนะ
ถูกต้องอย่าหยุดเลยนะ
<laughs> ค่ะ
นะคะคุณผู้ชมค่ะหรือว่างดเครื่องดื่มที่มี
อ่าต่อไปก็ ที่มีแอลกอฮอล์ทุกชนิด
จะทำให้นะคุณดูเด็กลง
แอลกอฮอล์หลายคนแบบว่า เฮ้ย สุราเบียร์ no มีอย่างอื่นด้วย คุณเลยคุณเลย
อะไรเหรอคะ
แอลกอฮอล์
มาอ๋อพวกน้ำดื่มอะไรไม่ได้ทาน
น้ำอัด น้ำอัดลมอะไรอย่างงี
เขาบอกชากาแฟ้
น้ำอัดลมด้วย
เขารวมด้วยเหรอไม่ได้รวม
นี่ไงทำมารอดรอดตัวดีใจ
แล้วเขาบอกว่า
ไม่ได้นะอัดลม
แอลกอฮอล์และชาและกาแฟ
ก็เลี่ยง น้ำอัดลมก็ไม่ได้ด้วยอยู่ในนั้นด้วย
ปกติไม่เคยทานเลยนะคะจริง
ทุกวันฉันเห็นอาจารย์ทุกวัน
ไม่เคยเลยค่ะจริงๆค่ะ
ไม่ดีไม่ดี
อันนั้นมันเป็นภาพลวงตาจะทานน้ำเปล่า
เป็นตัวอันตรายเธอรู้ไหมที่ว่ามาทั้งหมดเนี้ยทำให้หน้าแก่
ซึ่งดีใจมากซึ่งเป็นคนแบบหน้าเด็กอยู่แล้ว happy โอเคปะ
ไม่ดีต้องบอกคุณผู้ชมว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีค่ะคุณ
ซึ่งรอดซึ่งรอด ไม่ควรทาน
ใช
ไม่ค่วรทานแป้ง
ใช่ค่ะ
ไม่ควรทานน้ำมันลง ไม่ควรทานข้าว ไม่ควรทานอาหารอะไรเข้าไปในร่างกายเลย
ก็ไม่ต้องกินอะไรเลย <laughs> ตายไปเลยจ้ะบ้า
ถูก หลีกเลี่ยงการตากแดดเป็นเวลานาน
ใช่
ซึ่งถ้าเกิดจะทำงานแล้วตากแดดกรุณาลางานเลยวันนั้น
เออ
นะคะนี่คือคำเตือน
ไม่ไม่
เดี๋ยวหน้าเป็นริ้วรอยหน้าแก่
ต้องทำมีวิธีเลี่ยง
เลี่ยงอย่างไร
ทาครีมกันแดดที่มี เอส พี เอฟ สูงสูงหรือถ้าแบบว่า แบบเลี่ยงไม่ได้แล้วจริงๆไม่อยากทาครีมกันแดดกลัวเป็นสิวกลัวหน้ามันก็ใส่หมวกงี้ก็ได้เลี่ยงหรือว่าถ้าจะต้องไปก็จับเวลาหนึ่งสองสามสิบวิเข้าในที่ร่มสิบวิเข้าในที่ร่ม
เอ่ อยากไปไหม
งานไม่ต้องทำ
คือแบบต้องบอกต้องบอกเจ้านายด้วยนะ บอกว่าเฮ้ยเจ้านายคะคือแบบหนูแบบตากแดดนานไม่ได้เดี๋ยวนะแก่มันจะมีริ้วรอย
อืม ใช่พอเราเจอแสงแดดปุ๊บเราเจอแสงที่แบบ
เราเราต้องขอหลบแดดทันที
เราจะแสบตาพอเราแสบตาเราก็จะหลีตาพอเราจะหลีตาปุ๊บตีนกาขึ้นเลยนะ
ถูกต้องเราต้องชี้แจงกับเจ้านายอย่างนี้เลยจริงนะคะ
ต้องให้เห็นภาพ
ถูกต้อง หรือว่าใช้โลชั่นอย่างสม่ำเสมอโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีความเสี่ยงที่อยู่ในสถานภาพที่ในแวดล้อมที่มันไม่ดี
อย่างสม่ำเสมอค่ะ
เช่น
ค่ะ
ในห้องแอร์หนาวจัดเลยนะคะถ้าอยู่นานๆความเย็นที่ติดลบก็จะทำทำลายผิวหน้าของคุณ
ค่ะ ใช่
เฮ้ยมีคนอยู่ในห้องแอร์เนี่ยติดลบด้วยเหรอ
อันนั้นหนาวไปนั่นไม่ใช่ขั้วโลก
ในที่ทำงาน ไม่ใช่แล้วป่ะ
บ้า